มาเพื่อนๆวันนี้ แกงไก่กินสักถ้วยเอง เอาแค่พอหมดเป็นแกงแบบบ้านๆครับนี่ไก่ใส่ลงไปจับแล้ว แกงอะไรนั่นเดี๋ยวมาดูกันเลยเพื่อนๆดูใกล้ๆบ้านนี่โขลกพริกแห้งข่าตะไคร้ ใส่ลงไป น้ำล้างครกใส่ลงไป นี่เราแกง แบบบ้านๆนะครับ อ่ะดูไปเพื่อนๆดูไปรับรองแกงนี้อร่อยแซ่บ อ่ะปรุงเลยเพื่อนๆนี่ ผงหอมใส่เข้าไป เอาให้นัว นี่ มีอันนี้เข้ามาร่วมแล้วก็แสดงว่ามันต้องเป็นแกงอ่อม นี่ใส่ไป ให้หอมๆทีนี้เป็นอ่อมไก่ แต่ใส่หน่อไม้ดองอ่ะใส่ไป ใส่ไป อ่ะใส่ไป ปลานิดนึง อ่ะ ตอนนี้ก็ปล่อยมันเลย อ่ะปิดฝาไว้อืม อ่ะสุกแล้วเรียบร้อย นี่เลย นี่เขาเรียกว่าแกงอ่อมไก่ใส่หน่อไม้ดอง จะใส่ผักต่างๆอะไรหลายๆอย่างก็ได้ถ้าเรามีแต่ผมไม่มีผมก็เลยใส่หน่อไม้ดองสุดท้ายนี่ต้นหอม ใส่ลงไป ผักแล้วแต่เรามีแกงอ่อมต้องน้ำขลุกขลิกแบบนี้นะครับแกงอ่อมอย่าใส่น้ำเยอะน้ำขลุกขลิก เออ เป็นรสชาติบ้านๆเลย อ่าตอนนี้ก็ ให้ต้นหอมสุกก็เสิร์ฟได้ปิดไว้สักแป๊บหนึ่งอืม อ่ะ สุกแล้วต้นหอมตอนนี้ก็เสิร์ฟเลย เสิร์ฟได้ สิ้น เสิร์ฟเลย แกงอ่อมไก่น้ำขลุกขลิก ของผมเป็นใส่หน่อไม้ดองนะครับ ผักนี่แล้วแต่เราเลือกแล้วแต่เรามีไม่ใช่เราเลือกมีอะไรในบ้านเราเป็นผัก เหลือๆหลายๆอย่างรวมกัน ก็ใส่ได้แต่ของผมนี่มันมีหน่อไม้วันนี้นี่มา นี่เลยเราก็จะได้แกงอ่อมฉ่ำๆสด น้ำ ก็ ร้อนชุ่มคอดีกินกับข้าวสวยร้อนๆครับอ้าวไปตอนนี้เราไป กินข้าวกันเลยอ้าวยังไงคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อนๆชิมดูดินัวไหม อืม นัวมากครับเพื่อนๆไปลุยเลย